สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PCX Tooling Thailand นะครับ ตอนนี้แห5เซนแล้วนะครับ มันก็ถักมาได้ประมาณ สัก7ศอกครึ่งแล้วนะครับก็เดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอน วิธีการใส่บ่าผูกเพานะครับ ก็คือ วิธีการคำนวณ ช่วงระยะห่างสำหรับทำบ่าผูกเพาของผมนะครับ ก็ใช้วิธีง่ายๆครับ ก็คือ เราจะใช้ วิธีคำนวณบ่าเนี่ยโดยยึดตามช่องเสา แถวสุดท้ายนะครับ คือสมมุติว่าเราถักมา สำหรับแห5เซน9ศอกนะครับ ผมจะไปใส่บ่าผูกเพาที่ประมาณ7ศอกครึ่ง มันก็จะถักมา ที่7ศอกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ30ช่วงแขนนะครับ30ช่วงแขนเนี่ยเราก็จะไป ใส่เสาเนี่ยประมาณ10ตาเอ้ยใส่บ่านะครับที่ประมาณ10ตา เพราะว่าเราจะใส่ให้ มันอยู่ในระหว่างช่วงของแขพอดีนะครับ เวลาใส่ แล้วก็เวลาทอดเนี่ยเวลาบานมันจะง่ายแล้วก็สวยนะครับ ก็คือ ให้ช่วง ของ บ่าเนี่ยมันอยู่ระหว่าง แต่ละช่วงเสา ก็คือ1ช่วงเสาสุดท้ายเนี่ยมันมี30ตา แล้วก็จะใช้เป็นช่วงบ่าละ10ตา มันก็จะได้ทั้งหมด ช่วงเสาละ3บ่านะครับ ก็ระยะห่างนะครับ เราจะยึดจากตัว ช่วง เพิ่มแขนสุดท้ายนะครับ ลงไปเนี่ย ที่ประมาณสัก25 ถึง 30 เซนนะครับ เดี๋ยวผมหาช่วงตาสุดท้ายแป๊บ สำหรับ อยู่นี่ครับ อันนี้คือ เป็นเพิ่มสุดท้ายนะครับสำหรับแห5เซนเนี่ยของผมใช้เว้นที่ประมาณ12แถวนะครับ ลงมาก็คือมาเพิ่มที่แถวคู่ก็คือแถวที่12เพราะว่าเวลาเราทำการเพิ่มใส่บ่าเนี่ยมันจะตรงกับตัว แขที่เพิ่มพอดีนะครับ มันก็จะได้ จำนวนตาเนี่ยลงตัวพอดี ก็เดี๋ยวเรามาสอนวิธีทำกันนะครับ วิธีการทำนะครับ เริ่มแรกเราก็จะทำการ ถักไปนะครับ จน ตาที่เราจะทำการเพิ่ม ใส่บ่าเนี่ยมันตรงกับตัว ช่วงแขนสุดท้ายข้างบนนะครับ อันนี้จะมองไม่เห็นเดี๋ยวเราถักไปก่อนนะเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้เราถักมาจนแถวที่ตรงตาที่เราจะเพิ่ม ที่เราจะใส่บ่ามันจะอยู่ตรงกับตัว แนวที่เราเพิ่มเสาสุดท้ายนะครับ จะไล่ขึ้นมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะดูยากนิดหนึ่ง เพราะว่า ถ่ายคนเดียวนะครับ นี่นะครับอันนี้คือ อันที่เราเพิ่ม สุดท้ายนะครับเราจะไล่ลงมา จนตาแรกอันนะก็คืออันนี้นะครับมันอยู่ตรง แนวกันแบบนี้ เราก็จะใช้อันนี้นะครับเป็น ตาแรกในการใส่บ่าสำหรับผูกเพานะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีกันนะครับ สำหรับวิธีการ ใส่บ่านะครับ ขั้นแรกเนี่ย เราจะทำการ วนเชือกกลับนะครับ วนเชือกกลับมาแบบนี้
ไอ้คนที่มันทีแรกมันเหยีย
แล้วก็ลอยขึ้นไป
ดคนไอ้ใส่ไอ้แม็ก
ข้างบนแบบนี้นะครับ ซึ่งตาที่เราจะเป็นตาสำหรับ ผูกบ่าตอนนี้มันก็จะมีเชือก2เส้นอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็ทำการ
ไอ้นี่มันออก กรุงเทพระยองไป ตัง สุรินทร์
ถักตรงนี้ เสร็จแล้วก็ เลื่อนลงมาที่ ตานี้นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ นี่นะครับมาที่ตานี้ ทำการผูกนะครับนี่ ผูกเสร็จปุ๊บนี่นะครับเราก็ทำการคล้องกลับมานี้อีกทีนะครับ เพราะฉะนั้นตาที่เรา ใส่บ่าไว้เนี่ยมันก็จะมีเชือก3เส้นนะครับนี่ เราก็ วิ่งเลยขึ้นไป1ตาแบบนี้ก่อนนะครับ ขึ้นไป ผูกข้างบนนี้ก่อน หนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นก็ สอดลงมาถักตานี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะได้ตาที่ผูกเพานี้นะครับ มันก็จะมีเชือกทั้งหมด3เส้นแบบนี้นะครับ เวลาที่เราผูกเพาลงไปเนี่ย มันก็จะมีความแข็งแรงนะครับ ตานี้ หลังจากนั้นเราก็จะถักไปอีก จนถึง ตาที่10นะครับ เราก็จะทำการเพิ่มอันนี้อีกครั้งหนึ่ง นี่นะครับ หลังจากที่เราถักไป10ตานะครับ ก็คือเริ่มนับ1นะครับ 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 พอถึงอันที่10นะครับ เราก็จะทำการใส่บ่าแบบเมื่อกี้นะครับ ก็คือ คล้องย้อนหลังมาก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้นมาคล้องตาบนอันนี้ นะครับ อันนี้เราจะใช้เป็นถักแบบไหนก็ได้นะครับ ไม่ได้ซีเรียสมาก เพราะว่าตาเนี้ยมันไม่ได้เป็น คือมันจะไม่มีการลูดไปไหนอยู่แล้วครับ เนื่องจากมันเป็นตาที่มันถูก ใส่บ่าเพิ่มเข้าไปเฉย ย้อนมานี้แล้วก็คล้องมาอีกทีนึงครับ จากนั้นก็ ขึ้นมา1ตาแบบนี้ 1ครั้ง ก็มาถักตานี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตาที่มันจะต้องไปต่อนะครับ เพราะนั้นเราจะ พันเอี้ยว2รอบนะครับ เพื่อให้มันแน่นนิดหนึ่ง นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย ก็จะได้เป็น จุดผูกเพาเพิ่มมาอีก1จุดนะครับ แบบนี้ เราก็จะทำแบบนี้นะครับ วนไป เรื่อยๆนะครับ จนจบผืน ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับให้ดู 1 จุด 2 จุด ระยะห่างก็จะประมาณนี้นะครับ ก็กำลังดีนะฮะปลาประมาณปลานิลไซส์ประมาณสัก โลกว่าๆก็กำลังเข้าง่ายๆนะครับ ไม่กว้างมากแล้วก็ไม่ได้แคบมากเกินไป ก็คลิปนี้ก็คงจะมาสอนประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอนที่ทำอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ